ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์ซึ่งถนนก็จะอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะ ก็วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นั่นเองก็ไม่มีปล่อยรถนะครับ มีนัด FC จากอำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์จ่ายเงินเพื่อที่จะส่งรถไปต่อคอกนั่นเอง ใครอยากดูรถคอกเดี๋ยวต่ายให้ดู แล้วก็ มันมีวันนี้มันมีรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆว่าเฮ้ยเขาทำมาทำไมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นรุ่นไหน แล้วก็วันนี้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอากาศค่อนข้างจะเย็นมากอยู่ประมาณสัก 18-19 องศาก็ต้องใส่เสื้อคลุมกันนิดนึงนะรักษาสุขภาพกันด้วยโอ้โหมีรถใหญ่มาด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถเรากันก่อนไป ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้เจ้าหน้าดำมีแต่หัวไม่มีกระบะนะครับหลายๆท่านก็จะเรียกว่าเฮ้ยเจ้ารถหัวกระสือหรือเปล่าว่ามันมีหัวกระบะมันไม่มีแล้วก็เราอาจจะติดตามดูเจ้าคันนี้ได้น้อยช่องทางมากๆนะครับไม่ค่อยมีช่องไหนถ่ายนอกจากช่องของหัวล้านนั่นเองมันก็อาจจะมีความน้อยใจว่าเฮ้ยหัวล้านฉันไม่ดีหรือเปล่าวะทำไมไม่ค่อยมีใครมาถ่ายเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าแกมันเป็นรถเฉพาะกลุ่มรถเฉพาะทางเพราะฉะนั้นคนที่เขาสนใจจริงๆมันก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนั่นเองแกไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวฉันถ่ายแล้วนะคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Spark หัวเก๋งเคสซีนะครับเป็นเกรด B นั่นเองเราสังเกตได้จากเจ้าตัว Spark ตัวเกรด B ทุกรุ่นนั่นแหละหน้ามันจะเป็นสีดำนะดำแบบนี้เลยดำเขาเรียกว่าโอ้โหดำทะมึนมาเลยนะเป็นดำ two-tone นะ แล้วทีนี้นะครับราคาของมันอ่ะไม่แพงนะรุ่นนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 520,000 บาท 520,000 บาทเท่านั้นนะและที่สำคัญเฮ้ยมันมีเฉพาะสีขาวอย่างเดียวแต่แปลกมันมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกเว้ย รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector เหมือนตัว S เลยนะการใช้โคมไฟแบบนี้มันทำให้เจ้า Spark คันนี้ดูหรูหราน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวส่วน เจ้าตัวสีของกันชนของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำดำมันจะเป็นดำด้านนะครับมันจะเป็นดำด้านอันนี้เราสามารถไปทำสีเพิ่มได้แล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะบางคนโอ้ทำไมไม่มีไฟตัดหมอกขนาดสียังไม่มี <laughs> ไฟตัดหมอกจะเอาไปทำไมนะไฟเลี้ยวก็มีมาให้เช่นเดิมนั่นเองขาดไม่ได้คือไฟเลี้ยวอย่าลืมเปิดใช้ด้วยนะตัวนี้ชุดสเกิร์ตอะไรคงไม่เป็นหน้าที่สนใจสำหรับเจ้า Spark ตัวนี้เพราะว่ามันก็เรียกว่าไม่ใช่แนวของมันอะกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าสี two-tone นะครับถึงมันจะเป็นเจ้าตัว Spark B ก็เถอะแต่ว่ากระจังหน้ามันก็ทำออกมาสวยไม่แพ้รุ่นอื่นเลยโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนั่นเองทีนี้ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยถึงมันจะเป็นหัวเก๋งเกสซีนะครับเบรก ABS ถุงลมนิรภัยมันก็มีมาให้ตัว ของรถนะครับเดิมๆของเขาเนี่ย ล้อมันจะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะนะครับขนาดมาตรฐานบรรทุกนั่นเองก็คือมันเป็นมาตรฐานการบรรทุกนั่นแหละเจ้าตัวล้อกระทะตัวนี้ซึ่งรถที่บรรทุกหนักๆนะครับจะนิยมใช้ล้อกระทะแต่ตอนนี้ก็มีล้อแม็กมาเหมือนกันนะเอามาดูตัวนี้ละกันนะครับจะเป็นล้อกระทะขนาด15นิ้วสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับฝาปิดดุมสีดำนั่นเองแหมเรียกได้ว่า <laughs> เน้นดำเป็นส่วนใหญ่ส่วนยางนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone 215 70 15นั่นเองยางก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะใครเคยเห็นยางสีอื่นไหมเจ้าตัวระบบการสะเทือนนะครับถึงมันจะเป็นกระบะตอนเดียวหัวเก๋ง 7C ตัวต่ำสุดเถอะระบบการสะเทือนมันก็จะเป็นคอยสปริงเหมือนกันนะครับส่วนสัญลักษณ์ของเจ้าตัวสปาร์คก็จะเป็นแบบนี้กระจกของเขาเนี่ยเพียวๆเลยนะครับ manual ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการพับการปรับนะครับใช้มือทั้งหมดเลยก็ยังว่าแหละราคาเขาไม่ได้แพงเนาะอันนี้ใบปัดน้ำฝนนะครับเลขเครื่อง5704และทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับอันนี้โอ้โหเหมาะสำหรับมากๆเลยนะครับสำหรับเอาไปใส่ล้อใหญ่ๆล้อล้นๆนะครับคงจะเท่น่าดูเลยมีใครเอาแบบนี้ไปแต่งแม็กไหมไม่มีนะครับเอาจริงๆก็เป็นรถเฉพาะกลุ่มตัวกระบะที่เขาไม่มีมาให้นะครับเป็นเพราะว่า ต้องการให้ลูกค้าเอาไปต่อตามวัตถุประสงค์ที่ตัวเองใช้งานอาทิพื้นเรียบนะครับหรือว่าใส่กระบะดำเนาะใส่กระบะดำไปขนหินขนทรายไปเทในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เขตชุมชนมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องการรถที่เล็กคล่องตัวเหมือนเจ้าสปาร์คหรือแม้กระทั่งโรงน้ำแข็งนะครับก็เอาเจ้าคันนี้ไปก็ความแข็งแรงทนทานของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเชสซีของเขาเนี่ยออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับมันรับน้ำหนักได้เยอะนั่นเอง นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่แหละเป็นที่มาของเจ้าหัวกระสือนะแล้วก็ตัวนี่ใครยังไม่เคยดูก็ดูเลยนะตัวถังน้ำมันของเขานะครับมันก็จะมีขนาดความจุมากถึง76 ลิตรข้อดีของการมันมีความจุมากขนาดนี้นะครับมันจึงทำให้วิ่งต่อเที่ยวเราไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆประกอบกับเจ้าตัว 1.9 เนี่ยมันมีความประหยัดอยู่แล้วอันนี้ยิ่งโอ้โหนานๆทีจะเจอปั๊มไฟเบรกดวงที่3ไม่มีมาให้นะครับเพราะว่าเขาต้องไปต่อตู้อยู่แล้วไม่มีใครไปวิ่งอย่างนี้นะรถรุ่นนี้ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอันนี้ก็จะมีแถมมาให้นะครับก็เวลาที่เขาต่อตู้ต่อตัวถังเนี่ยเจ้าตัวไฟเลี้ยวก็จะถูกย้ายออกไปจากตำแหน่งตัวนี้ไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็นไฟเลี้ยวเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงรถที่ รถใหญ่ใช้อะพวกรถบรรทุกฝั่งนู้นอะ ใช้เดี๋ยวถ่ายให้ดูวันคันนู้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายโดยรวมของเขาตัวยางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะอยากเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยภายในมันเป็นยังไงมันจะ ราคา 520,000 คือมันลดคอร์สมากๆเลยไหมมัน low สุดมัน low สุดไหมเดี๋ยวเราไปดูมัน low สุดไม่ low สุดแต่พี่ต่ายว่าไม่นะไปดูกัน ครับแล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายก็ได้เปิดประตูรับทรัพย์ช่วงเช้ากันแล้วนะเช้าของวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นเองเทศกาลแห่งความรักและภายในห้องโดยสารที่เราจะได้เห็นภายในต่อไปนี้ก็จะเป็นหัวเก๋งเชสซีนะครับหรือว่าเจ้าสปาร์ค 1.9 เกรด B นั่นเอง เกรด B แบบมีกระบะก็มีนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับประตูของเขาที่เป็นสีดำทั้งหมดเลยรุ่นนี้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรยังคงมีมาให้นะครับที่เห็นเป็นตรงนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัว ลำโพงแต่มันจะมีลำโพงมาให้หรือไม่ให้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะตัวกระจกของเขานะครับเกรด B ทุกรุ่นมันจะเป็นกระจกมือหมุนและเกรด B จะมีเฉพาะ Spark เวลาใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับก็หมุนขึ้นหมุนลงเอานั่นแหละโอ้ยเท่จริงๆเลย ไม่ซ้ำใครนะครับตัวนี้มันจะเป็นมือจับนะเราก็สามารถปิดประตูได้แบบนี้ central lock ไม่มีมาให้นะครับเวลาที่เราจะล็อกปลดล็อกเราก็ต้องทำแบบนี้เอาและภายในห้องโดยสารมันขี้เหร่หรือไม่ พัง <laughs> ไม่นะภายในห้องโดยสารมันก็ออกแบบให้หรูไม่แพ้กับเจ้าตัว Spark เกรด S โดยเบาะของมันเนี่ย เป็นทำวัสดุเขาเรียกว่าเป็นไวนิลแล้วกันเนาะวัสดุมันคล้ายหนังซึ่งการออกแบบนะครับออกแบบมาดีมากมันจึงทำให้เจ้า Spark หัวเก๋งเชสซีคันนี้ดูหรูไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีรูเล็กๆไว้ระบายความร้อนให้ด้วยนะเรียกได้ว่าโอ้ทำความสะอาดก็ง่ายหรูหราก็หรูหราทีนี้ไปดูบริเวณแผงคอนโซลกันมาบ้างนะครับ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละมันก็สบายสบายสไตล์ Spark แหละอย่าเอาอะไรมากมายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย รถเน้นใช้งานนะ เน้นลดต้นทุนเพิ่มกำไรนั่นเองระบบความบันเทิงนะครับแน่นอนแหละลำโพงที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นแค่รูเฉยๆนะครับแต่ไม่มีเครื่องเล่น เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเครื่องเล่นเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะมีลำโพงไปทำไมเขาคงไม่ใส่ลำโพงเผื่อมาไว้หรอกเนาะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ของเขานั่นเองซึ่งแอร์เนี่ยพี่ต่ายชอบมากๆถึงจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างแต่แอร์เนี่ยมันออกแบบให้มีความสวยงามหรูหราเย็นสบายถูกใจจริงๆฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ก็มีมาให้ตัวชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะไม่มี USB ไม่เป็นไรแต่ว่ามีตัวชาร์จตัวนี้มาให้ก็โอเคละเจ้าตัวเกียร์นะครับตัวนี้มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาตัว เกียร์อัตโนมัติเดี๋ยวถ้ามีมาจะพาไปดูกันแต่ว่าเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวเกียร์6 speed เหมือนกับตัวท็อปรุ่นอื่นๆนั่นแหละถึงมันจะเป็นตอนเดียวก็เถอะแต่ว่าลักษณะพิเศษก็คือกระปุกเกียร์มันจะออกแบบให้มีความยาวนะครับด้วยความยาวขนาดนี้มันจึงทำให้เราเข้าเกียร์ง่ายๆสังเกตรถบัสสมัยแต่ก่อนไหมนะครับเกียร์นี่อยู่กับแบบเรียกว่าท่วมหัวของคนขับ <laughs> เข้าทีโยกกันสนุกเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ3ก้านนะครับสำหรับเจ้า Spark คันนี้อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวแจ้งเตือนนะครับหน้าปัดที่แจ้งมีสัญญาณไฟต่างๆแจ้งเตือนแล้วก็บอกข้อมูลการขับขี่ซึ่งมันก็มีตัวสำคัญสำคัญก็มีบอกให้หมดเหมือนรุ่นอื่นนั่นแหละกุญแจโอเคเลยนะครับในเมื่อไม่มีอะไรมาให้กุญแจมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่เป็นกุญแจแบบนี้เลยจะใส่รีโมทก็ต้องใส่ central lock ด้วยนะรุ่นนี้ไม่มี central lock มาให้ตัวเครื่องยนต์นะครับหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยมันเป็นตัว low สุดตัวต่ำสุดเครื่องยนต์มันต่ำไหมไม่สิครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับตัวท็อปรุ่นอื่นๆใช้เลย Mu X ราคา 1,454,000 บาทก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละนี่หลายๆท่านบอกเฮ้ยกล้าเอากระบะไปเทียบกับตัวมิวแล้วไงวะหัวล้านไอ้เจ้า Spark เนี่ยบอกทำไมก็ฉันใช้จริงๆอ่ะมันก็ใช้ตัวเดียวกับฉันนั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับเจ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ใน generation ที่ 2 แล้วนะครับที่เราเห็นมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดที่ 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ที่เราเห็น สีบลอนด์ตรงนี้ คล้ายๆหอยอะครับ อันนี้ก็เรียกเขาก็เรียกหอยในวงการรถนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเจ้าตัวเทอร์โบ เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ มันตอบสนองตามรอบการขับขี่ที่เราต้องการได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้น เมื่อเจ้าสปาร์คคันนี้บรรทุกหนักๆนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวแรงบิดนะครับ 350 นิวตันเมตรที่ทำหน้าที่ในการออกตัวนะครับบรรทุกแสดงถึงพละกำลังของเขานั่นเอง ยิ่งแรงบิดเยอะยิ่งมีพละกำลังเยอะ ส่วนแรงม้านะครับ 150 เมื่อเจ้าสปาร์คคันนี้ต้องการการเร่งแซงนะครับ เจ้าม้า 150 ตัวก็จะทำหน้าที่ของมันอย่างดีด้วยการเพิ่มความเร็วให้กับเจ้าสปาร์คคันนี้แล้วกัน อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็หลาย ๆ ท่านก็อาจจะถูกใจนั่นแหละ นาน ๆ ทีไม่เคยเห็นแต่ได้ดูช่องนี้ ตอนนี้มันก็จะ7:20แล้วขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ